ถ้าอยากได้เส้นคมๆนะเราให้เราใช้ยางลบครับให้ใช้ตัวยางลบเนี่ยแล้วเราก็แบบการเหลาเส้นอย่างเงี้ยเหลานี่อันนี้ ว่ามาใช้อันนี้มันดูเข้าน้องดีนะ นี่นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับพวกครูออมอีกแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาของคอร์ส ibispaint นะครับก็เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้มือถือนะครับในการวาดรูปนะครับเราสาธิตว่าเวลาเขาใช้งาน ibispaint เนี่ยถ้าเกิดเราใช้นิ้ววาดเนี่ยมันจะดีไหม ลองดูกันดีกว่านะครับมาดูกันก่อนเนี่ยขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับโหลด ibispaint มานะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวฟรีเนี่ยจะเป็น ibispaint X นะของครูจะเป็น ibispaint ธรรมดาตัวเสียตัวแบบมีการจ่ายแบบอันนี้แค่ประมาณว่าให้จ่ายเพื่อ remove ad เฉยๆทีนี้เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเข้ามาในโปรแกรมปุ๊บอย่างนี้นะเราก็ เข้ามาบวกนะครับ นี่เข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉันนี่แกลเลอรี่ของฉันตรงนี้แล้วก็บวกตรงนี้นะครับทีนี้ของครูออมเนี่ยบอกไว้เลยนะแนะนำเลยแนะนำอยากให้ทุกคนใช้ A4 ครับอันนี้นะ แล้วก็เลือก300นะครับปุ๊บแล้วก็โอเคไปเลย นี่จะขึ้นหน้าจอแบบนี้หน้าตานี้นะครับทีนี้ถ้าเราจะถ่ายรูปเราจะเอารูปมาลงนะมันลงได้หลายแบบนะเรากดตรง layer เนี่ยมันสามารถมีรูปกล้องถ่ายรูปเห็นไหม กล้องถ่ายรูปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันสามารถดึงภาพ นะครับดึงภาพมาใช้ก็ได้ หรือเราจะเอาเป็นแบบถ่ายรูปก็ได้นะครับ เมื่อกี้ที่ครูออมบอกมันถ่ายรูปได้มันถ่ายไม่ได้นะมันจะต้องถ่ายเองเนี่ยเราต้องแบบเนี่ย ถ่ายรูปเองถ่ายแชะแชะเองนะแล้วก็มันจะได้อันนี้มา ครูออมมันถ่ายรูปนี้มา นี่ถ่ายรูปนี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดใน ibispaint นะครับภาพน้องเข้ามาน้องเชอร์นี่มานะครับเอาเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ถ่ายรูปมานะบอกอีกทีถ่ายรูปมานะโอเคไปเลยปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวพอมันโหลดเสร็จเนี่ยมันจะถามว่าอ่ะเรามีฟิลเตอร์ในการแยกอะไรแยกพื้นหลังที่เป็นสีขาวนะครับกับพื้นหลังกับตัวกระดาษเนี่ยจะทำไหมจะใช้ไหมนะไม่ใช้ก็ได้ยกเลิกไปถ้าไม่ใช้ถ้าใช้ก็โอเค ทีนี้พอถ่ายมาได้มาแล้วเนี่ยมันจะ นี่อยู่ใน layer นี้นะสังเกตว่า layer มันจะโป่งๆเห็นไหมบางคน get แล้วว่าโป่งๆหมายความไงโป่งๆคือมันจะเป็น transparent แล้วแล้วก็เราจะเอา layer ธรรมดาเนี่ยมันเป็นตัวตัดเส้นนะครับไอ้ข้างล่างที่มันให้มาตั้งแต่แรกเนี่ยเราอาจจะดึงดันขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วไอ้นี่อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ครูออมจะให้ตรงนี้มัน เปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับด้วยการเริ่มตรงข้างล่างเนี่ยเริ่มเปอร์เซ็นต์ทีนี้ ครูออมจะตัดเส้น layer นี้ได้ละคนละ layer นะนี่ไอ้นี่พื้นนะนี่ตัดเส้นนะแยกกันนะครับ เริ่มวาดได้นะครับ วาดใน line art นะทีนี้ครูออมจะใช้ปากกาตัวนี้นะครับ dip pen นะหรือว่าจะเรียกว่าไอ้แปรงปากกาหัวจุ่ม นะแบบแข็งนะโอเคก็ใช้หัวปากกาเนี่ย แล้วแต่ขนาดที่เราชอบเลยนะครับเราใช้ประมาณนี้แล้วกันครึ่งหนึ่ง ตวัดเลยปุ๊บนะครับ นี่ เวลาลาก trick มันก็คือต้องพยายามลากให้มันทีเดียวครับแล้วก็ เร็วนิดนึงเนี่ยถ้าเร็วเนี่ยเร็วนิดนึงเห็นแบบเส้นมันจะไม่ค่อย เส้นถ้าเร็วนิดนึงเส้นมันจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสั่นนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยอยากจะได้เส้นคมๆมันทำยังไงนะถ้าอยากได้เส้นคมๆนะเราให้เราใช้ยางลบครับใช้ตัวยางลบเนี่ยแล้วเราก็แบบการเหลาเส้นอย่างเงี้ยเหลาเงี้ย นะครับเหลา ให้มันคมๆเนี่ยอย่างเงี้ย เส้นก็จะคมเองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเหลา หรือไม่เราก็ต้องใช้ไอเนี่ยหัวเล็กๆนะครับ แล้วเขียนมานะเขียนให้มันคมเงี้ยเขียนหลายๆทีเงี้ยนะครับเขียนเนี่ยให้มันคม นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ภาพเนี่ยได้เส้นเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ปิดตานะครับเนี่ยปิดตาสเก็ต ทิ้งไปนะครับแล้วเรามาเช็คเนี่ยมาดูดีว่าเอ้ยมันโอเคไหมมันดูแบบเอ้ยมันดูแปลกๆไหมดูอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะเห็นเนี่ยอย่างครูออฟจะเห็นตรงนี้ นะครับอาจจะแก้นิดนึง ก่อนลงสีอะเส้นมันควรจะ perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โอเครอบนี้จะมาลงสีนะ ลงสีกันนะครับ ก็ เวลาจะลงสีเนี่ย ให้สีมันอยู่ข้างล่างเส้นนะครับนี่เส้นนะนี่คือ line art นะครับ color ต้องอยู่ล่างเส้นนะครับให้เราเพิ่ม layer มานะครับโดยการกดตรงนี้นะครับตัวเพิ่ม layer ตรงนี้นะครับซึ่งครูออมอาจจะตลกหน่อยนะคือสีครูออมจะลงหมดเลยใน layer เดียวกันนะจะไม่แยกสีนะบางคนอาจจะแบบครูออมไม่แยกสีละไม่แยกเป็นผิวอะไรเงี้ยครูออมเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ layer เดียวกันนะครับก่อนจะลงสีนะครับแนะนำนะให้เราไปตรงพื้นหลังเนี่ยไอ้ที่มันสีขาวเห็นไหมครับให้เราเปลี่ยนเป็นสีเทานิดนึง เปลี่ยนทำไมนะเวลาลงสีจะได้ไม่ลืมลงสีขาวหรือแบบลงสีอ่อนๆเนี้ยนะครับเนี่ยเปลี่ยนสีเทานิดนึงนะเพื่อให้แบบลงสีได้นะนี่เอาเป็นสีนี้ ก็ได้นะสีตรงข้ามเลยเสื้อสีแดง <laughs> ผมสีฟ้าเสื้อสีแดงสีตรงข้ามจะได้ดูเบรกกันนะเบรกกันนะครับกางเกงนี่จะได้เป็นเสื้อสีเซตสีเดียวกันนะสีเนื้อเวลาเลือกครูจะเลือกระหว่างแดงกับเหลืองเนี่ยช่วงเนี้ย ประมาณนี้นี่สีก็สดๆหน่อยสีเนื้อนะครับโอเค ตรงหูตรงตาก็เอาสีดำแล้วดำสนิทเลย 100% นะครับแล้วก็ดูสวยไหมไม่สวยเลย <laughs> ไม่สวยก็เปลี่ยนสีนะรู้สึกสีเสื้อน้องไม่สวยเลยเด็กผู้หญิงหน่อย ดูเด็กผู้หญิงหน่อย ชมพูนี้ก็เอาไปใช้คู่กับไอ้นี่ได้นะ ตรงนี้นะอย่างเงี้ย ได้ละนะได้สีละประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะทำเงา นะครับทำเงา เดี๋ยวเราจะทำแก้มแดงก่อนทำเงานะครับเราอาจจะเพิ่ม เป็นแก้มแดงนะครับอาจจะเพิ่ม layer อันนี้ครูออมจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ airbrush ปกติเราก็เลือกสีแดงนะแดงใช้หัวใหญ่ๆหน่อยเนี่ยใหญ่ๆหน่อย นะครับแล้วก็เวลาก่อนจะแปะปะครูออมแนะนำใช้คาถานะคาถาจิ้มไปที่หน้าก่อนเนี่ยมันจะมีเนี่ย selection มามันจะระบายไม่เกินเนี่ยไม่เกินเห็นไหมครับอย่างเงี้ยไม่งั้นมันจะเกินนะครับ ครูออมจะใช้คาถาช่วยนะครับนี่แก้มแดงนะครับโอเค ได้แก้มแดงและชีคนะครับ เดี๋ยวแก้มแดงปิดตาไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาการลงเงานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงแสงเงานะครับแบบง่ายๆนะแบบง่ายๆเลยแต่ใช้ layer นะ บวก layer มาอันนี้เป็นแสงเงานะครับยังไม่ใช้ multiply หรืออะไรทั้งสิ้นนะจะเอาใช้ layer ธรรมดาก่อนนะครับ ทีนี้ไหนๆเราก็ครบว่าคุมนี้ไปแล้วนะเราก็ดูดสีมาเวลาทำแสงนะ ครูออมเวลาทำเงาเนื้อครูออมจะอย่างนี้ดันตรงนี้มานิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่ม เนี่ยให้มันเป็นแดงๆนิดนึง นะแล้วก็ลองทาดูก่อนสวยเปล่า ว่ามันสวยไหม เดี๋ยวจะอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ นี่มันจะไม่ใช่อย่างนี้ทั้งหมดนะบางคนลงงี้หมดเลยไม่ใช่นะ ทีนี้ก็ลงอะไรลงผมต่อแล้วกันนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับจิ้มผมไปเลยนะครับจิ้มให้หมดเลย นะเอาแค่2จุดพอต้องการเงาก็ใช้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลื่อนไปทางนี้ให้มันดำขึ้นเนี่ยนี่คือเงานะครับเนี่ยนี่วิธีคิดง่ายๆดำให้ดำขึ้นดำแค่ไหนขอแค่ขีดแล้วยังพอมองเห็นน่ะคือดำพอ คิดแค่นี้พอนะครับ แบบถ้าขีดแล้วมันมองเห็นอะมันมองเห็นแล้วแบบว่ะ อันนี้เลยกันใช้ตัวถมสีนะครับเนี่ยตัวถมสีถมปุ๊บ นี่เห็นป่ะ นะครับมันก็จะดูเป็น cel shade นะครับนี่เขียนปุ๊บนี่ อันนี้เป็นผมหลังเนี่ยช่วงนี้เป็นผมหลังเราก็สามารถนี่มันจะเป็นผมด้านหลังเห็นป่ะใส่ไฮไลท์ผมหน่อย ไฮไลท์ผมก็จะเป็นแบบ ดูดสีมาก่อนนะดูดสีมานี่นะครับแล้วเราก็ เลือกนะไฮไลท์ก็จะใช้สีสว่างหน่อยเลือกสีเองแล้วกันเลื่อนมาสว่าง นะ ถมหมด นี่ ทีนี้ก็เป็นพวกแสงเงาของเสื้อนะครับเสื้อก็ดูดสีมาก่อนดูดสีมาก่อนครับแล้วก็ใช้ตรงนี้นะไม่ต้องเลื่อนเอานะเนี่ยดึงเนี่ยดึงนี้เราเลยนะครับ ดึงตรงนี้ ง่ายง่ายที่สุดแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกัน เราดูจากรูปทรงของเสื้อนะครับเนี่ยของตัว นะครับถมนะครับ เวลาลงบางทีเราใช้เซนเอานะแต่จริงๆมีหลักการนะมีหลักการอยู่ เวลาขีดเนี่ยเวลามอง เนี่ยอย่างเงี้ยคือเส้นหัวเนี่ยมันคือเงาเนี่ยคือตามหัวโค้งของหัวอย่างเงี้ยครับมันเป็น cast shadow ของหัว นะครับดังนั้นเราก็ต้องลงให้มันตรงตาม cast shadow หัวตรงนี้เป็นแขนดังนั้นต้องลบออกหน่อยครับต้องลบออก เป็นแขน นี่มันเป็นช่วงแขนนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็น cast shadow ของแขนนะครับเราก็อาจจะต้องเขียน มาให้ครบอย่างนี้ เขียนชาร์จ cast shadow แขนคือหมายถึงเงาที่กระทบทอดกระทบกับแขน นะครับนี่แล้วก็ตรงแขนนี่ผมว่าแขนมันไม่ค่อยโอเคนะ นะครับ นี่ใช้สีขาวเป็นถ้าเกิดมันมีแบบความดำเยอะอยู่แล้วไม่ค่อยแนะนำให้ลงเงาเพิ่มครับเพราะว่าถ้าลงเงาเพิ่มมันก็ยิ่งมันมองไม่เห็นนะครับอย่างนี้เราสู้ลงแสงไปดีกว่า ลงพวกแสงไปนะครับอย่างเช่นตรงนี้ แสงประมาณนี้เพราะว่ารองเท้ามันไม่ได้เป็นรองเท้าหนัง นี่ ลบให้มันเป็นขอบเงานะครับนี่ เป็นขอบเงา ในหัวใจนี่จริงๆจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ เชิ้ตลายนะ ตรงนี้ก็ให้มันหายไปเลยนั่น <laughs> ให้มันกลืนๆไปเลยไม่เป็นไรหรอก โอเคประมาณนี้นะครับ เราจะ มา ใส่ background ให้น้องนิดนึงนะครับก็ถ้าอยาก background นะขี้เกียจวาดเองเนาะเราก็จะเป็นตรงนี้นะครับตัวนี้ นี่อันนี้ ว่ามาใช้อันนี้มันดูเข้าน้องดีนะเวลาใช้ก็กดตึ๊บนี่แล้วก็ขยายเราแบบดูว่าให้มันดูแบบเล็กดูใหญ่นะใหญ่เล็กๆแล้วแต่นะใส่เงาพื้นนิดนึงนะเป็น shadow นิดนึงนะครับก็อาจจะเพิ่มมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลบ เรียบร้อยอันนี้ชัวร์แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปการสอนใช้นิ้วนะครับในการวาดนะครับบน ibispaint นะครับตั้งแต่ขั้นตอนการที่หาแบบสเก็ตเลยนะครับคุณจะเอากระดาษแบบนี้ก็ได้นะถ่ายมาแล้วลองวาดดูนะหรือจะลองสเก็ตลงไปในอะไรก็ได้นะใช้ปากกาใช้อะไรสเก็ตแล้วก็มาตัดเส้นด้วยนิ้วนะก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ช่วยแชร์หน่อยนะครับแต่ถ้าใครเห็นว่าอยากเรียนครูออมนะอยู่ในคอร์สอยากเข้ามาในคอร์ส ibispaint ก็สามารถติดต่อมาในเพจได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในคอร์สอยู่แล้วก็ทำต่อไปฝึกต่อไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ